ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง และนี่ก็คือรีวิว Steve Jobs
What do you do? You're not an engineer. You're not a designer. So how come 10 times in a day, I read Steve Jobs is a genius? What do you do?
Musicians play their instruments. I play the orchestra.
มาพูดถึงเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้นะคะ อาจจะอธิบายยากนิดนึง เพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่ค่อยเหมือนกับเรื่องอื่นนะคะ หนังเรื่องนี้เนี่ยจะแสดงถึงเหตุการณ์การเปิดตัวสินค้า 3 อย่างนะคะ ใน 3 ช่วงเวลาของชีวิต สตีฟ จ็อบส์ แล้วเราก็จะได้เห็นถึงว่าความสัมพันธ์ของเขากับครอบครัวเพื่อนร่วมงานเป็นยังไงบ้าง หนังเรื่องนี้นะคะมีการฉายที่ต่างประเทศเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยเพิ่งจะเข้ามานะคะ กระแสตอบรับในตอนแรกที่เขาฉายเนี่ย เขาฉายเป็นแค่บางโรงหนังเท่านั้น เป็นโรงหนังแบบ limited นะคะ แต่ว่าก็ได้รับเสียงตอบรับดีพอสมควรนะ ได้รายได้ค่อนข้างจะเยอะมาก ทางค่ายหนังเองก็เลยตัดสินใจที่จะ ฉายทั่วประเทศนะคะ ประเทศอเมริกา แต่พอฉายทั่วประเทศเนี่ย รายได้กลับน้อยลงมากๆนะคะ จนกระทั่งค่ายหนังเองเนี่ยต้องถอนตัวหนังออกไปนะคะ หลังจากฉายได้ไม่นานเอง ในรีวิวนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของหนังนะคะ มาพูดถึงข้อดีของหนังกันบ้างนะคะ ข้อดีของหนังเรื่องนี้ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือการแสดงนะคะ การแสดงในแต่ละคนทำได้ดีมากนะคะ ไมเคิล ฟาสเบนเดอร์เนี่ย ถึงเขาหน้าตาจะไม่เหมือนสตีฟ จ็อบส์นะ แต่เราดูแล้วรู้สึกว่าเขามีลักษณะที่คล้ายๆกัน ดูแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าคนนี้เป็นสตีฟ จ็อบส์นะคะ และถึงแม้ว่าในหนังเรื่องนี้นะคะ ในการถ่ายทอดความเป็นสตีฟ จ็อบส์เนี่ยจะไม่ได้ออกมาในแง่ดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าไมเคิล ฟาสเบนเดอร์เนี่ยเขาสามารถทำให้เราไม่เกลียดเขาขนาดนั้นนะคะ เรายังดูมี dynamic คนนี้น่าสนใจมากๆ ส่วนนักแสดงคนอื่นนะคะ ทุกคนเนี่ยโดยรวมก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกสาวสตีฟ จ็อบส์ทั้งวัยเด็กวัยโตนะคะ แล้วก็เคท วินสเลตนะคะ ที่แสดงเป็นโจแอนนา ฮอฟแมน เขาก็แสดงดีนะ เห็นหลายคนติเรื่องสำเนียง แต่ว่าอาจจะเนื่องด้วยว่าเราเนี่ยไม่ได้คุ้นเคยกับภาษาต่างประเทศเท่าไหร่ เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ติดขัดนะคะ ข้อดีอย่างที่2นะคะ ก็คือเรื่องการดึงอารมณ์คนดูนะคะ ส่วนตัวแล้วเท่าที่ดูเนี่ย เราพอจะรับรู้ได้ว่าทำไมสตีฟ จ็อบส์ถึงเป็นแบบนั้น แล้วเราก็เข้าใจเพื่อนร่วมงานเขาด้วยว่ามันจะเป็นการเหนื่อยใจแค่ไหนที่ต้องทำงานกับคนแบบนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของสตีฟ จ็อบส์เองกับลูกสาวของเขาเนี่ย มันก็ทำให้เราเห็นว่าสตีฟ จ็อบส์เองอ่ะก็รักลูกสาวในแบบของเขานะคะ ซึ่งเราอาจจะไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ แต่เราพอจะมองเห็นนะ ว่าเขามีความรักให้ลูกสาวอยู่ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะของหนังเรื่องนี้ก็คือบทสนทนาต่างๆ คนเขียนนะคะ แอรอน ซอลกิน เราก็รู้อยู่แล้วว่าคนนี้เนี่ยบทก็จะเป็นคล้ายลองนึกถึง The Social Network นะ จะพูดค่อนข้างจะเยอะ ทุกคนพูดแล้วก็มีคำอะไรคมๆ โดนๆ ยิงใส่กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนั้น มันก็ทำให้หนังดูน่าสนใจขึ้น และนี่ก็คือข้อดีคร่าวๆของหนังเรื่อง Steve Jobs นะคะ พูดถึงข้อดีของหนังกันแล้วนะคะ ก็มาพูดถึงข้อเสียของหนังกันบ้าง ข้อเสียหลักๆที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือโครงสร้างของบท หนังเรื่องนี้นะคะ จะโฟกัสไปที่ 3 จุด ก็คือการเปิดตัวสินค้านะคะ 3 products ใน 3 ช่วงเวลานะ แล้วก็ในแต่ละช่วงเนี่ยมันก็จะมีการย้อนอดีต flashback ไปบ้าง ด้วยจุดนี้นะคะ เราก็ไม่เห็นว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีพัฒนาการยังไง คือมันก็ต้องใช้จินตนาการคนดูนะคะ ว่าจากจุดที่ 1 ไปจุดที่ 2 เนี่ย พัฒนาการมันเป็นยังไงนะคะ ทำไมก็ถึงเป็นแบบนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ความบังเอิญมันจะเยอะมาก ก็คือก่อนจะเปิดตัว product เนี่ย ปัญหาอะไรมันเยอะแยะขนาดนั้น มีแต่คนมาหาสตีฟ จ็อบส์คุยนู่นคุยนี่ เปิดใจเปิดประเด็นนะคะ ถึงแม้ว่าในตัวบทเองเนี่ยจะพูดมีการเกริ่นให้คำอธิบายไปบ้าง แต่ว่าส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันยังไม่พอนะคะ มันยังไม่เป็นธรรมชาติพอ อันนี้ก็คิดว่าเป็นข้อเสียของหนังนะคะ ทำให้หนังมันค่อนข้างจะด้อยนิดนึง สรุปนะคะ หนังเรื่องนี้นะคะ ก็ยังมีความบันเทิงอยู่นะ หนังเนี่ยนักแสดงแสดงได้ดีมากๆนะคะ บทสนทนาอะไรก็น่าสนใจ แต่ว่าหนังเนี่ยมันก็ยังมีข้อด้อยอยู่บ้างนะคะ มันรู้สึกว่าการดำเนินเรื่องเนี่ยไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังเรื่องนี้นะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าควรจะไปดูในวันที่มีตั๋วลดราคานะคะ จริงๆแล้วนะคะ หนังเรื่องนี้ที่น่าสนใจก็คือ feedback จากคนที่ไปดูมาแล้วนะคะ ทั้งคนที่รู้จักสตีฟ จ็อบส์หรือว่าไม่รู้จักสตีฟ จ็อบส์นะ บางคนที่รู้จักเนี่ยก็โต้แย้งเลยว่าสตีฟ จ็อบส์ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นซะหน่อย หรือบางคนก็บอกว่าใช่สตีฟ จ็อบส์เป็นคนอย่างนั้นนะคะ ก็ไม่แน่อาจจะทำเป็นสปอยเลอร์รีวิวนะคะ มาเทียบดูว่าข้อไหนเป็นข้อเท็จจริงบ้างนะคะ และอันไหนเนี่ยเป็นเรื่องแต่งนะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือรีวิวคร่าวๆของ Steve Jobs นะคะ ไปดูกันหรือยังคะ แล้วก็ชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะ คอมเมนต์กันได้ด้านล่างเลย แล้วถ้าถูกใจวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นการให้กำลังใจกันนิดนึงเนาะ แล้วถ้าดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆที่ช่องเราก็จะมีการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ ทุกๆวันพฤหัส ยังไงก็ติดตามกันได้นะคะ ที่ช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ